สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ 18 มีนาคมนะครับ ก็เราเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปที่หัวหินกันครับ Huahin Marriott Resort & Spa นะครับ ก็โรงแรมนี้ผมเคยไปมา น่าจะสัก4รอบแล้วครับ นี่น่าเป็นรอบที่5แล้วครับ ก็ลูกสาวติดใจครับสวนน้ำที่นี่ <laughs> อลังการดีครับว่าหาดด้านหน้าเป็นหาดหัวหินครับ เพราะนั้นทรายนิ่มก็มีขี่ม้าลูกชอบมากครับ ก็ เดี๋ยวจะไปกันครับ ก็ทริปนี้ครับเราจะไปกันทั้งหมด4คนผู้ใหญ่4เด็ก1นะครับ ก็เหมือนกับที่เชอราตันหัวหินที่ไปนะครับ ก็มีตาตายายๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เอา MG ZS EV ไปด้วยนะครับ อันนั้นตาตายายๆจะขับไปครับ ก็ขับไปก่อนแล้วครับ เขา อยากจะแวะกลางทางอะไรนิดหน่อยครับ ก็ส่วนผมจะขับ ฮุนไดโคน่าเล็กคันนี้ไปนะครับ ก็ที่โรงแรมก็จะมีจุดชาร์จ wallbox ของเบนซ์อยู่1ตู้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะได้ชาร์จหรือเปล่าเพราะว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้โรงแรมคนแน่นแม้วันธรรมดาก็คนแน่นนะครับ เด็กปิดเทอมแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูครับมันจะ คนแน่นขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสักพักเราจะออกแล้วนะครับ ก็แบตมี 69% นะครับ ก็สบายๆครับสำหรับการไปหัวหินของ Hyundai Kona Electric SEL นะครับ ก็ผมไปหัวหินหลายหลายรอบนะครับ น่าจะเกือบ10รอบแล้วครับ ทุกครั้งก็ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ 50% ครับอย่างมากมากสุดก็เคยใช้ก็คือประมาณ 58% นะครับ ก็ยังไงไม่เกิน 60 แล้วเดี๋ยวเราไปรับลูกที่โรงเรียนก็ไปที่โรงแรมเลยนะครับ ก็ระยะทางประมาณ2ปัดเลขกลมก็ประมาณ240กิโลเมตรครับ 60% ผมว่าเอาอยู่ตอนนี้ก็เผื่อประมาณ 9% แล้วก็ที่โรงแรมมี wallbox ฟรีนะครับ เราสายฟรีครับ ก็ชาร์จโรงแรมเต็มที่นะครับ <laughs> ให้ฟรีแล้วก็เต็มที่ชาร์จนอน2คืนยังไงต้องได้ชาร์จนะครับ ก็ ถ้าเกิดไม่ได้ชาร์จนะครับใช้รถไฟฟ้าต้องมีแผน B แผน C นะครับ ก็ตรงข้ามเยื้องๆโรงแรมมันก็จะมีทั้ง Market Villa นะครับที่มีตู้ชาร์จของ Elect by EGAT 2 หัว DC นะครับ แล้วก็มี PEA หัวหินครับ มีตู้ DC เขาเปิดซ่อมเสร็จแล้วนะครับ หัวหินอีก1ตู้ครับ ก็เยื้องๆไปอีกหน่อยก็จะมี FN Outlet ที่หัวหิน ของ EA Anywhere ซึ่งวันเราไปเนี่ยเสาร์อาทิตย์คิดว่ายังไง น่าจะไม่มีปัญหาในการเข้าชาร์จนะครับ แล้วก็ถ้าเยื้องไปอีกหน่อยก็จะมีปตท.ชะอำนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะครับ หัวหินนี่จุดชาร์จเยอะมากครับ เยอะพอๆกับทางโซนพัทยานะครับ ก็ปี 2022 นะครับตอนนี้จุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามีกระจายอยู่ทั่วไทยแล้วนะครับ เส้นทางสายหลักไปได้อย่าง ไร้กังวลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปถึงโรงแรมได้ชาร์จหรือไม่เดี๋ยวติดตามกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงล็อบบี้นะครับ ก็คน เต็มนะครับ คนเยอะจริงครับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ใครเอามาก็ติดต่อตรงด้านหน้ามีพนักงานเป็น wallet charge นะครับ ก็คือทิ้งกุญแจให้เขาแล้วเขาจะเวียนคิวชาร์จให้เขาก็คือหมดปัญหาว่าจอดชาร์จแช่นะครับ ก็ ผมก็ฝากเขาแล้วครับ เดี๋ยวรถสไตล์คัน MG ZS EV ก็ที่มาก็จะฝากเขาชาร์จเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวรถ2คันนะครับก็ฝากกุญแจเขาไว้นะครับ เป็นต่อคิว wallet charging ไปนะครับตอนแต่มีพนักงานเขามาแจ้งว่าเขาตอนแรกเขาเดินมาสอบถามเป็นรถไฟฟ้าหรือเป็น plug-in hybrid บอกว่าเป็นไฟฟ้าไปเขาบอกว่าตอนแรกเขาว่าอาจจะขอไม่ชาร์จนะครับ เพราะว่าเคยมีกรณีแบบลูกชาร์จแล้วมีรถมีปัญหาแล้วเหมือนกับลูกค้ามาโทษโรงแรมนะครับ ผมเลยบอกว่าชาร์จได้เลยครับว่าตู้ Wallbox Benz นี่ผมชาร์จมาเป็น หลายสิบรอบแล้วนะครับ แล้วมันไม่มีปัญหา มันคือมันจ่ายไฟเท่า plug-in hybrid ครับ 3.6 กิโลวัตต์นี่คือเท่าพวกเบนซ์พวกอะไรพวกอะไรนะครับ ก็เลยบอกว่าโอเคชาร์จได้เลย ผมมีอะไรผมไม่โทษโรงแรมก็เลย เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ก็ใครที่เอารถไฟฟ้ามาแล้ว เจอพนักงานแจ้งอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม ก็แล้วแต่แล้วกันนะว่าอยากจะให้ชาร์จไม่ให้ชาร์จแต่ผมจากประสบการณ์ผม <laughs> โอเคครับสำหรับตู้ Wallbox Benz นี่ครับ สำหรับใครที่เป็น member Bonvoy ครับสมัครฟรีนะครับ ก็มีเด็กมาก็มารับได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี cotton candy นะครับกับอีกอันหนึ่งเป็นไอติม
เมื่อก่อนนี้จะแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนนี้จะแบบสองอย่างเลย มาแล้วมันไอติมเสียเขาก็เลย
ก็มีมะม่วงกีวีลิ้นจี่ชาไทยสี่รสนะครับ
ใช่ค่ะ ชาไทยจะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อชาไทยสุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ได้สิค่ะได้เนี่ยพี่ทำอยู่หนูอยากดูไหม
ให้ป้าอุ้มมาไหม
หนูเห็นไหม เดี๋ยวเอาให้เป่าอุ้มเดี๋ยวเอามาอุ้ม
รอบนี้นะครับโชคดีได้อัปเกรดเป็นห้อง one bedroom suite garden access นะครับ ก็เป็นห้อง แพงอันดับต้นๆของโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเป็นไงครับ เดี๋ยวเราจะมา room tour ห้อง one bedroom suite garden access นะครับ ก็ห้องนี้ก็ได้ห้อง 5118 นะครับ ก็เข้ามาจะคล้ายๆ layout คล้ายๆกับห้อง Junior Suite นะครับ มีพื้นที่ใช้สอย 72 ตารางเมตร ครับเข้ามาก็มีชุดโซฟานะครับแล้วก็มีทีวีนะครับ ก็นี่ครับมาด้านซ้ายนี่จะเป็นห้องเก็บ closet นะครับ เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋า นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับมีอ่างก็มีโรยกุหลาบ <laughs> ไว้ให้นะครับ แล้วก็ amenity ที่นี่ ก็ แน่นอนครับ ทันนะครับ Aromatic Wood นะครับกลิ่นนี้ชอบมากครับ ซื้อกลับไปใช้ที่บ้านเลยครับ รู้จักทันก็เพราะแมริออทเนี่ยนะครับ ต่อมาจะเป็นห้องขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ก็ มีเขียน Welcome back นะครับ ก็นี่เป็นระเบียงเป็น สระจากุซี่เล็กๆนะครับเอ้ย whirlpool ใช้ว่า whirlpool นะครับเดี๋ยวเอาไปดูกันครับ โอเคก็จะมีเนี่ยครับมี พอนั่งได้ประมาณ 3-4 2-3คนก็น่าจะแน่นนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ข้างหน้าเป็นห้องอาหาร Big Fish นะครับ ได้วิวห้องอาหาร Big Fish นี่ก็จะเป็นระเบียงนะครับ เดี๋ยวมีเก้าอี้ให้นั่งอยู่นะครับจะมีหน้าไว้เดินเล่นได้ก็จะมีทางเข้า ประตูเปิด
พอสู่ทะเล
อ๋อ น่าจะออกไปสู่ทางห้อง Big Fish นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับห้อง One Bedroom Suite Garden Access ของโรงแรม Huahin Marriott Resort and Spa ครับ แล้วก็สิ่งแรกที่อุมิจังทำเมื่อมาถึง โรงแรมก็คือ ขี่ม้านะครับ และนี่ก็เป็นห้องอาหาร Big Fish นะครับ เป็น ห้องอาหาร Seafood International นะครับ ก็จะมีทั้งเป็นคอร์สแล้วก็เป็น à la carte นะครับ ก็ มีทั้ง indoor และ outdoor ครับ indoor ถ้าได้ติดกระจกนี่วิวดีมากครับวิวจะเห็นเป็น หาดหัวหินเลยนะครับ สำหรับชายหาดหัวหินนะครับ ก็วันนี้ คนก็ เยอะกว่าทุกครั้งที่มานะครับ ตอนนี้ฝนก็จะมาแล้วด้วยครับ ตอนนี้ก็ไปปล่อยอยู่นิดนึงนะครับ ออกกลับมาคึกคักครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์คนน่าจะเยอะยิ่งกว่านี้นะครับ ห้องพนักงานห้องอาหารเขาบอกว่าพรุ่งนี้booking แน่นมากครับ แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตนะครับ หน้าแมริออทนี่ม้าเยอะกว่าโรงแรมอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเมื่อกี้ผ่านไป Standard ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับตอนนี้เป็นตอนผมลงมานี่มี10เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับมิจังชอบเล่นทรายมากครับ มาถึงสระน้ำไม่เล่นนะครับวันนี้ผมจะมาขี่ม้าก็ตอนนี้เล่นทรายนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับในเย็นวันศุกร์เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ คนค่อนข้างแน่นเลยครับสมคำเล่าลือครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว ดูกันครับ อันนี้นะครับก็ ที่นี่นะครับเวลาด้วยบ้านเขามา turn down ครับก็จะมีตุ๊กตาทิ้งไว้ให้ทุกครั้งนะครับทุกคืนครับคืนละตัวนะครับก็ มันจะเวียนกันไปครับมีอยู่หลายตัวอยู่ครับมันจะเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับก็คราวนี้ได้เป็นปูนะครับ <laughs> ยังไม่เคยได้ปกติได้แต่ม้านะครับ ก็เดี๋ยวดูครับพรุ่งนี้จะเป็นตัวอะไรกันนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ห้องอาหารแอมเบอร์นะครับ ก็วันนี้มันมีไลน์บุฟเฟ่เลยครับ แต่เรา กินเป็น à la carte นะครับ เพราะว่ามันมีเมนูที่ <laughs> อยากกินอยู่นะครับ ก็เลย บุฟเฟ่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วนะครับ โอเค อาหารที่นี่นะครับก็จะเป็นห้องอาหารแอมเบอร์จะเป็นห้องอาหาร all day dining นะครับ ก็คือนั่งเช้ากินจัดที่ห้องอาหารนี้นะครับ ก็กลางวันเย็นก็เป็น all day ก็เมนูก็มี หลากหลายประมาณหนึ่งนะครับ รสชาติก็อร่อยที่ผมแนะนำก็คือทูน่าทาทากิครับ เดี๋ยวสั่งผมมาทุกครั้งกินทุกมื้อครับ มันจะเดี๋ยวดูในรูปครับหน้าตาเป็นยังไงครับแล้วก็อีกอย่างคือเครื่องดื่มเป็นส่วนตัวชอบเอราวัณนะครับ ผมก็สั่งทุกครั้งที่กิน <laughs> ที่นี่ครับ อันนี้คืออะไรนะคะ
แชร์รูปค่ะ
Shadow ของอะไรคะ
ของ Animal ค่ะ มี wolf มี deer มี อันนี้คืออะไร
น่าจะ what the
มีอ้อ porcupine frog
Porcupine
a bear chicken
เก่งมากค่ะ
and pesto
อ่า
and bear
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าขอดูหน่อยที่คิดเมนูมีอะไรบ้างเนี่ย
Animals.
นี่ก็เป็นคิดเมนูนะครับ ของห้องอาหารแอมเบอร์นะครับ
And
แต่นี่ก็คือทูน่าทาทากิครับได้สั่งแยกซอสมาแล้วว่าเดี๋ยวลูกจะกินอิคุระนะครับ ก็ใครมาก็ลองชิมได้ครับ อันนี้อร่อยแนะนำครับ อันนี้นะครับก็เป็นเอราวัณนะครับ เป็นม็อกเทลที่ใส่น้ำผลไม้รวมกัน 4-5 ชนิดครับ มีแตงโม มีส้ม มีสับปะรดก็อะไรอีกสัก 2-3 อย่างครับ <laughs> อร่อยมากครับ ผมมาทุกครั้งกินทุกครั้งเลยนะครับ ก็แต่จุดเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ครับ สั่งแต่ละครั้งรสชาติไม่เคยจะเหมือนกันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อาจจะเป็นคนทำไม่คนละคนกันหรือว่า วัตถุดิบรสชาติของน้ำผลไม้ในวันนั้นอาจจะเปรี้ยวบ้านหวานบ้านต่างกันนิดหน่อยครับก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมชอบมากนะครับ เคยมาพักโรงแรมข้างๆเคมนิทาก็ ลงทุนเดินมาเพื่อสั่งไปกินเลยนะครับทูโก ก็ใครมาก็แนะนำลองมาชิมกันได้นะครับ เอราวัณครับ ครับ และนี่ก็คือจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของโรงแรม Huahin Marriott Resort & Spa นะครับ ก็จะมี นะครับมีตู้ wall box ของเบนซ์อยู่1ตู้นะครับ ก็กำลังไฟ 3.6 กิโลวัตต์ตามมาตรฐานตู้ wall box เบนซ์นะครับ ก็คือเราไปฝากกุญแจไว้ที่ Valet Parking นะครับ แล้วเดี๋ยว เจ้าหน้าที่เขาจะ run คิวมาชาร์จ เองครับ เพราะว่าจะแก้ปัญหาพวกจอดชาร์จแช่ไม่มาขยับได้เป็นปลิดทิ้งครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะครับ ก็จะจัดที่ห้องอาหาร Amber Kitchen นะครับ ซึ่งรายอาหารของที่นี่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลายๆเมนูก็ถือว่ารสชาติโอเคเลยนะครับ ก็ไงก็ลองรับชมตามรูปภาพที่ขึ้นโชว์ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมได้มีพนักงานเขาแจ้งว่าถ้าเกิดวันที่แขกเข้าพักเยอะอย่างวันที่ผมเข้าไปพักเนี่ย มันก็จะมีเปิดห้องอาหารอีกห้องหนึ่งครับ เพื่อรองรับจำนวนแขกที่มากนะครับ คือห้องอาหาร Big Fish นะครับ เป็นห้องอาหารติดทะเลนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองไปใช้บริการนะครับ ถ้าเกิดอนาคตได้มีไปใช้บริการก็จะมา รีวิวให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Kids Club ของโรงแรมเขาอยู่แถวหน้าหาดนะครับ ก็จะเปิด 9 โมงถึง 7 1 ทุ่มนะครับ สำหรับห้องฟิตเนสของที่นี่นะครับ ก็จะตั้งอยู่ใต้ล็อบบี้นะครับ อยู่ตรงข้ามควอนสปานะครับ ก็จะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ มีซาวน่าด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น ส่วนสระเด็กนะครับ ของสวนน้ำเล็กๆ ของเด็กของโรงแรมแมริออทหัวหินนะครับ โอ้ ก็ข้างบนจะมีขึ้นไปยิงเป็นปืนพ่นน้ำมาได้นะครับ ไปเล่นข้างบนก็ได้นะครับ จะมีเป็น เหมือนกับ บ่อทรายให้เล่นได้นะครับ ก็จะส่วนใหญ่จะล่มเกือบทั้งวันนะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่บังอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็เล่นบ่อจากุซซี่หน้าห้องนะครับ เพิ่งรู้ครับมันเป็น ออนเซ็นย่อยๆนะครับ มันมี ปรับโอ้ปิวแล้วนะมันมีปรับอุณหภูมิปรับอะไรได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนโหมดร้อนโหมดเย็นได้นะครับ ก็ ประสบการณ์ครั้งแรกของจากุซซี่ที่นี่นะครับ ก็สนุกดีครับ นี่ก็เย็นวันเสาร์นะครับ <laughs> เวลาประมาณ5 โมงกว่าเกือบ6 โมง คนค่อนข้างแน่นเลยครับหัวหินชายหาดหัวหินนี่คนปวดหาดแตกนะครับ ครับตรงกลางโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นสนามหญ้านะครับ ก็มีพื้นที่กว้างอยู่ประมาณนึงนะครับ ก็ตอนเช้าๆเย็นๆก็พาเด็กมาวิ่งเล่นได้ก็เพลินอยู่ <laughs> ประมาณนึงนะครับ บางทีจะมีนกมาเด็กก็ชอบวิ่งไล่นะครับ แล้วก็จะมีแถบทางลงสระ เป็นจุดๆนะครับ ก็สามารถ ลงเล่นน้ำด้วยก็ได้เล่นหญ้าด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างๆสนามหญ้ากลางโรงแรมนะครับ ก็จะมีสระผู้ใหญ่นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการ <laughs> เสียงเด็กหรือแบบมีเด็กมารบกวนนะครับ ก็อยากว่าย ของเงียบๆนะครับ ก็สามารถมาสระผู้ใหญ่นี้ได้นะครับ อยู่ตรงกลางก็มีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป เช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วนะครับ ก็ผมว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจ ในโรงแรมหัวหิน Marriott Resort and Spa แห่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันอีกก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เราเดินไปรอนี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็ก่อนกลับนะครับอุมิจังก็ไม่พลาดที่จะมากิน cotton candy ของโปรด อร่อยไหมคะ ไม่มากินอีกนะ ต่อมาเรามาดูสถิติการได้อัปเกรดห้องสวีทนะครับ ก็คราวนี้เรามาพักด้วยกัน 2 คืนครับ เช็คอินวันศุกร์ เช็คเอาท์วันอาทิตย์นะครับเขาจองมาเป็นห้อง Superior นะครับได้อัปเกรดเป็น one bedroom suite garden access นะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ยอดรวมทั้งหมดเป็นเราพัก ทั้งหมด 12 คืนนะครับ ได้อัปเกรดไปทั้งหมด 8 คืน ก็เปอร์เซ็นต์เป็น 66.67% นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าสิ้นปีจะเป็นยังไงกันครับ